ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 3 เฟส ซูเปอร์ปั๊มนะครับ ขนาด 2 แรงม้า 1,500 วัตต์ ท่อดูด 3 นิ้ว ท่อออก 3 นิ้ว ใช้แผงซันเทค 10 แผ่นนะครับ เราทำเป็นชุดสำเร็จสำหรับการเคลื่อนย้ายได้ ปริมาณน้ำที่ได้จะอยู่ที่ประมาณ 66,000 ลิตร ต่อชั่วโมงที่ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้แผงทั้งหมดเนี่ย 10 แผ่นผลิตความถี่ได้อยู่ประมาณ 42 เฮิรตซ์ เนี่ยโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ สำหรับเคลื่อนที่ได้ พับเก็บได้นะครับ แต่ในการจะย้ายไปเนี่ยต้องใช้เครนในการยก โจทย์ของลูกค้ามาก็คือต้องใช้เครนในการยกเพื่อจะสูบน้ำหลายๆที่ นะเราทำเป็นซ็อกเก็ตให้ สำหรับการเคลื่อนย้ายแบบ ง่ายนะครับ ถอดซ็อกเก็ตออกถอดปั๊ม สามารถจะไปได้เลยนะฮะ มาดูพลังงานกันนะครับ อันนี้ไฟที่มาจากแผงทั้งหมดตอนนี้ 363 นะครับ 5.9 แอมป์ พลังงานใช้ ไปจ่ายให้ปั๊มอยู่ที่ประมาณ 2,100 วัตต์นะครับในจากโซล่าล้วนๆเลย ความถี่ตอนนี้ขึ้นไปถึง 45 เฮิรตซ์แล้วเห็นไหมฮะ 8 แอมป์ เราใช้ปั๊มยี่ห้อโฮเบอร์นะครับตอนนี้ จะเป็นพลังงานจาก แดด 100% เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนว่า มันสามารถจะเพิ่มความถี่ได้มากกว่านี้ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดผมเซตที่ 15R นะฮะ เซตลงไป 50 เฮิรตซ์นะครับ ผมต้องการน้ำ ที่เยอะกว่านี้ 45 เฮิรตซ์ มาดูกระแสกันนะครับ ที่ 45 เฮิรตซ์กินกระแสประมาณ 8.3 ความถี่จะเริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 50 เฮิรตซ์เพราะว่าตอนนี้แผงกำลังเก็บพลังงานอยู่ตัวอินเวอร์เตอร์พยายามจะ boost ขึ้น จนถึง 50 เฮิรตซ์นะครับ งานทั้งหมดจะเป็น 3 ชุดนะครับ โครงสร้าง แบบพับได้ หมด 3 ชุด น้ำหนักรวมๆอยู่ประมาณ 500-600 โลนะครับ เราใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมด นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่หน้าแฟนเพจของ Max Solar Cell อรัญประเทศ เบอร์โทรหาได้ง่ายๆครับ ไม่ต้องถาม